ว้าวทุกคนครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยนะครับ อันนี้เนาะครับเนาะเป็นจุดที่ ผมอยากอ่าแนะนำหรือว่าอยาก พามาดูครับเพราะว่ามันเป็นจุดที่แบบ ผมเห็นครั้งแรกผมก็จะโอ้โหรู้สึกว่าเขาสร้างอ่าไร่ สุดยอด นะครับเนาะ จะเห็นทางเดินครับ นี่เป็นอ่า หลายคนเรียกว่าอะไรผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าผมแบบ เหมือนอะไรวะสกายบล็อกหรือเปล่าหรือว่าอะไรผมก็ขออภัยนะครับถ้าว่าผมพูดผิด คือมันยาวมากครับพี่น้องมันยาวสุดๆนะ อันนี้คือแบบ เราเดินจากจุดนี้ไป ก็โน่นโค้งไปโอ้โหสะพานลอย สร้างสองชั้นเลยอันนี้เป็น บี ที เอส อันนั้นเป็นทางเดินครับเห็นไหม คืออลังการครับผม การสร้างแล้วครับในจุดนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเป็นอีก จุดหนึ่งที่อยากให้ดูครับความเจริญของเมืองไทยเนาะ ที่อ่าบางครั้งคนลาวเรายังแบบ เหมือนไม่เคยเห็นครับอันนี้คือจะให้ดูเลยครับพี่น้องว่าเขาสร้างสะพานหรือว่าทางเดินนี่แบบ อ่าไล่อลังการขนาดไหนเนาะอันนี้คือครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยนะครับตอนนี้ โอ้โหพี่น้องการเดินทางเนาะครั้งนี้แบบ สุดยอดมากครับอ่าเดินทางจาก รังสิตนะครับเนาะโดยใช้ อ่านั่งรถเมล์ครับประมาณยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดบาทนะครับเนาะมาถึงอนุสาวรีย์ชัยว้าวครับท่านผู้ชมตอนนี้แบบ อ่าเหมือนเรามาอีกคนละโลกเลยพี่น้อง <laughs> แบบมาเห็นความเจริญนะครับเนาะของบ้านเพื่อนคือว่า ว้าวพี่น้องก็คือหลายๆคนอยากให้เบิ่งครับเนาะว่ามนุษย์ถ่ายตรงที่อนุสาวรีย์ให้ดูหน่อย ตอนนี้คือแบบ เหมือนอยู่ในอ่า อีกโลกนึงครับพี่น้องเนาะเห็นบอกบรรยากาศนำกัน แต่ละที่ครับเดี๋ยวจะรีวิวให้เบิ่งครับเนาะว่าสิ อลังการสำหรับครับอ่าการสร้างสกายบล็อกของเพิ่นเนาะครับเนาะบ้านเพิ่นหรือว่าทางเดินครับมาโลเห็นยังแบบ สุดยอดครับพี่น้องก็คืออ่ากว้างใหญ่มากครับเนาะคือว่ายาว แบบ อ่าไปหลายๆจุดเลยครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งครับเนาะบรรยากาศน้องกันก่อนจะ ไปรับชมนะครับเนาะฝากพี่ๆทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยการ กดไลค์หรือว่ากดติดตามครับเนาะกด subscribe นั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะหารีวิวตรงนี้เราก็ไปขึ้น อ่า บี ที เอส ครับเนาะไปหาเพื่อนก็คือเบาซูนั่นเองครับพี่น้องไปเบิ่งกันครับเนาะการเดินทางครั้งนี้ ไปกันเลยครับ ว้าวทุกคนครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยนะครับ อันนี้เนาะครับเนาะเป็นจุดที่ ผมอยากอ่าแนะนำหรือว่าอยาก พามาดูครับเพราะว่ามันเป็นจุดที่แบบ ผมเห็นครั้งแรกผมก็จะโอ้โหรู้สึกว่าเขาสร้างอ่าไล่ สุดยอด นะครับเนาะ จะเห็นทางเดินครับ นี่เป็นอ่า หลายคนเรียกว่าอะไรผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าผมแบบ เหมือนอะไรวะสกายบล็อกหรือเปล่าหรือว่าอะไรผมก็ขออภัยนะครับถ้าว่าผมพูดผิด คือมันยาวมากครับพี่น้องมันยาวสุดๆเนาะ อันนี้คือแบบ เราเดินจากจุดนี้ไป ก็โน่นโค้งไปโอ้โหสะพานลอย สร้างสองชั้นเลยอันนี้เป็น บี ที เอส อันนั้นเป็นทางเดินครับเห็นไหม คืออลังการครับผม การสร้างแล้วครับในจุดนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเป็นอีก จุดหนึ่งที่อยากให้ดูครับความเจริญของเมืองไทยเนาะ ที่อ่าบางครั้งคนลาวเรายังแบบ เหมือนไม่เคยเห็นครับอันนี้คือจะให้ดูเลยครับพี่น้องว่าเขาสร้างสะพานหรือว่าทางเดินนี่แบบ อ่าไล่อลังการขนาดไหนเนาะอันนี้คือ ข้างบนคือรถอ่าทางเดินรถไฟฟ้า บี ที เอส ครับ อันนี้เนาะครับเราเป็นบรรยากาศทาง ด้านล่างที่ผมอยาก ให้ดูครับว่ามัน อลังการขนาดไหน คือสะดวกสบายมากครับพี่น้องนี่จะเป็นรถเมล์เนาะที่ว่าเราเดินทางมาจาก อ่ารังสิตหรือว่าหลายๆเขตที่ว่ามีรถประจำทางหลาย หลายที่มากอันนี้คือเซ็นทรัลพระรามสามเนาะมัน แต่ละที่แบบโอ้โห เหมือนการเดินทางแบบ ไปได้ทุกจุดครับเนาะแบบเส้นทางแบบเมืองไทยแบบ จอดกันเลย ถือว่าสะดวกสบายครับมาจุดนี้แบบราคาไม่แพงผมเดินทางมาจากรังสิตประมาณยี่สิบเจ็ดบาทก็ถือว่า อ่า คุ้มแล้วครับท่านผู้ชมคุ้มมากเนาะในการเดินทางครั้งนี้ นี่ครับอ่าตอนนี้ก็ ถ้าผมเดินไปจุดนั้นผมคือไปตรงอนุสาวรีย์อันนั้นตรงอ่า บี ที เอส ครับ แต่ว่าผมจะมาพามาดูจุดนี้ก่อนการเดินทางเนาะด้วย อ่าทางเดินหรือว่า ฝั่งไทยเรียกว่าอะไรสกายวอล์กหรือเปล่านี่เนาะ อ่าการเดินทางอยู่แบบ จะเป็นห้างแล้วครับเนาะมันจะต่อกันเลย แล้วก็มีจุดนี้ โอ้โหทุกคนตอนนี้ผมแบบรู้สึกว่ามัน คือมันอลังการงานสร้างนะสำหรับเราที่แบบ อ่า ได้มาชมบรรยากาศหรือว่า ทางเดินอ่า ที่แบบอ่าฝั่งเราเรายังไม่ อ่าทำได้เหมือนฝั่งไทยนะครับเนาะตอนนี้ ถือว่าบอกเลยว่าบ้านเขาแบบพัฒนามาไกลมาก อันนี้คืออนุสาวรีย์ชัย นู่นนะครับเนาะ ดูสิครับท่านผู้ชมเสียงรถ <laughs> เสียงรถลังถึงข้างบนเลย
พอผมไปรับหน้าพี่เก่งผมก็แบบ
คือมันสุดยอดเนาะอันนี้เป็น เราลงไปข้างล่างก็มันก็จะมีอาหารนะครับทุกคนมีอาหารสะดวกสบายจริงๆครับมาฝั่งนี้เนาะ การเดินทางด้วย เท้าก็ถือว่าแบบนี้เลย แล้วก็มีโซน อาหารนู่นนี่นั่นหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง นี่แบบเราไปจุดไหนเราก็มีของกินนะครับวันนี้ มันมีอาหารทุกที่ แต่ละที่แบบ คือบ้านเขาเนาะ อันนี้คือบานุอ่าเห็นแล้วแบบรู้สึกแบบโอเคมากเลย เรามาถึงจุดไหนแล้วก็จะเห็นอ่าเป็น นี่คนที่อ่าคนขโมยหรือว่าคน คิดจะเป็นขโมยต้องโดนแน่นอนคือกล้องวงจรปิดมีทุกที่จริงๆครับ มีกล้องวงจรเนาะแล้วก็ จะมีเจ้าหน้าที่เขาประชาสัมพันธ์ ถือว่าโอ้โอเคโอเคมากเลยนะ อันนี้เนาะคือ การเดินทางอ่าขึ้นมาก็จะมี บันไดเลื่อนโอ้โหจุดนี้แหละยิ่งยิ่งแบบ สะพานบ้านเขานะยังใช้บันไดเลื่อนขึ้นเลยคิดดู ความเจริญบ้านเขาแบบ มาไกลมาก <laughs> แต่คนไทยยังบอกว่ากำลังพัฒนาอันนี้คือเป็น ถือว่าบ้านเขาเน้นเน้นทำนะไม่ได้เน้นแบบขี้โม้เนาะ จะเห็นเลย โอเคครับเดี๋ยวหมอนุจะไปซื้อ อ่า บัตร หรือว่าปี้รถนะครับเนาะบ้านผมเรียกปี้รถปี้รถ บี ที เอส นั่นเอง จุดนี้คือแบบเป็นจุดหนึ่งที่แบบผมแบบรู้สึกประทับใจนะ ที่ว่า มันมีอะไรหลายๆอย่างดูสิครับ สร้างสะพานมาถึง จุดนี้แล้วก็ อ่าเดินแบบเรื่อยๆครับเดิน ทางด้วยเท้าก็สะดวกสบายเดินด้วยรถก็สะดวกสบายนะ ผมไม่อยากกลับแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> มาเมืองไทยแล้วก็รู้สึกว่ามันสะดวกสบายหลายๆอย่าง อาหารการกินอ่าการเดินทางเนาะก็ไม่แพงมาก นี่ครับรถแบบ หลายเลนนะครับท่านผู้ชมนี่ทางเดินเนาะหรือว่า ทางรถเขามีตั้งสี่ห้าเลนเห็นไหมครับ การเดินทางแบบ ถือว่า อาจจะมีรถติดนิดหน่อยครับแต่ว่ามันก็เป็นแบบเหมือนบ้านเขาทางแบบสะดวกสบาย การเดินทางแบบ สร้างอ่าถนนหนทางมีหลายหลายที่ จะไปที่ไหนก็ได้จะไปทางเดินหรือว่าทาง รถเมล์รถไฟฟ้า รถแท็กซี่นู่นนี่นั่นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างการเดินทางสะดวกสบายครับ นี่เนาะจะเห็นแต่ละจุดคือแบบ ถ้ามาเข้าใน ในเขตนะครับเนาะของ จะเห็นนะครับทุกคนคือตึกอาคารเนาะของเมืองไทยจะเห็นแบบมีแต่ตึกมีแต่อะไรเนาะถ้าถ้าเข้ามาแถว เหมือนแบบทุกที่แหละครับเนาะแถวเขต อ่าแถวผมอยู่มันก็มีตึกอาคารเยอะมากนะ เกือบทุกที่ในเมืองไทยเนาะการสร้างการสาของเขา ตึกโรงพยาบาลอ่าหลายๆที่เนาะ อันนี้ผมเดินมานะ เห็นไหมครับตอนนี้ <laughs> ก็ยังเห็นอ่าเห็นไหมทางทางขึ้นเขา มี บันไดเลื่อน อันนี้เนาะคือมาจุดนี้ นี่มีบันไดเลื่อนนะครับ นี่แค่ทางขึ้น สะพานลอยนะหรือว่าสกายบล็อกเขายังแบบทำได้ถึงขนาดนี้เลย ขึ้นตรงไหนก็ได้เนาะถ้าขึ้นจุดนั้นก็ได้จะขึ้นจุดนี้ก็ได้ อ่าจุดนี้คือเดินมาแล้วก็ถึง ตรงซื้อตั๋วรถไฟฟ้า บี ที เอส นี่ คือมันเดินทางสะดวกสบายจริงๆครับอันนี้คือไม่ได้อวยไม่ไม่ได้อะไรนะแต่ว่าอยาก พูดเลยว่าการเดินทางในประเทศไทยคือแบบ สะดวกสบายจริงๆครับ นี่เนาะก็มี จะมีการต่อแถวเข้าคิวเหมือนที่ผมถ่ายให้ดูแหละ ก็จะต่อแถวกัน นี่ คือมันน่าจะมีสองต่อเนาะคือผมถามพี่ยามก็บอกว่า ไปต่ออีกจุดหนึ่ง เหมือนเดี๋ยวเดี๋ยวจะโทรถามบ่าวศูนย์เนาะว่าเราจะขึ้นไปจุดไหน ตอนนี้ผมขึ้นมานะ จะมีเห็นแบบนี้เลยเขาต่อแถวกัน นี่ นี่นะครับท่านผู้ชมตอนนี้คือแบบ นี่เนาะมารยาทของคนไทยเนาะแบบ บี ที เอส เดี๋ยวกำลังมา
สถานีต่อไป ราชเทวี Next station ราชเทวี ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการถึงสถานีสำโรงเป็นสถานีสุดท้าย Attention please. This train terminates at สำโรง ราชเทวี
พยายาม เดียว เดียวให้ทุกอย่าง ถ้าคือต้อง เขาเลยชินกับการที่เดินผ่าน เขาเลยรับเขาเลยให้ นับชิ้นได้ เขาก็จะเป็นคนเล็ก แล้วก็ก็สอน แต่
สถานีต่อไป สยาม ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสีลมได้ที่สถานีนี้ ประตูรถจะเปิดด้านขวา Next station สยาม Interchange with Silom Line. Doors will open on the right hand side of the train.
อยากคุยอยากมีจริงเพราะว่าตอนนี้เขาอยู่ ถามแม่แบบ แค่ เขาก็ เขาก็แบบ มันมีเซนส์นะเพราะว่ามันชัด ว่ายิ้มเขาคุยกับ ห้องน้ำแล้วเขาก็แบบ หน้าแบบ
โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ลง ในอ่า สถานีสยาม สยามพารากอนนะครับ ตอนนี้ผม จะนัดจอศูนย์เนาะ คือสะดวกสบายมากท่านผู้ชม มาทุกที่ก็โอ้โหความอลังการเนาะแบบของเขาอะไรเห็นตึกเห็นอาคารต่างๆ เดี๋ยวผมจะลงไป ด้านล่างเนาะเผื่อไปรอวาศูนย์ นี่สยาม บรรยากาศเนาะ คือคืนมากครับโอ้โห เดี๋ยวผมจะไปลงดูข้างล่างนะครับว่ามันจะเป็นยังไง อันนั้นคือทางลงนะครับเนาะ สยาม จุดนี้คือโอ้โหผมมาครั้งแรกนะแบบรู้สึก โอ้โหคนเยอะมากตอนนี้ จุดแลนด์มาร์กหนึ่งเนาะที่แบบหลายๆคนแบบ อยากมาเที่ยวชม นี่อันนี้คือเราจะ เอาบัตรเนาะปอนบัตรแล้วก็ พี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าอ่าพาเบิ่งพี่น้องเนาะบรรยากาศอยู่ในอนุสาวรีย์ชัยเนาะแต่ก็ตอนนี้มนุกะ นัดเจอกับอ่าทีมงานบาซูนเนาะครับพี่น้องเนาะที่พากันเที่ยวบรรยากาศที่ว่าส้มบรรยากาศต่อเนาะน่าจะมีงานเที่ยวเนี่ยนะครับ อ่าสยามพารากอนเนาะครับเนาะคือว่าได้เห็นนำกันครับพี่น้องบรรยากาศเนาะ การสร้างการสร้างบ้านเพิ่นโอ้พี่น้องเลยประทับใจหลายเนาะในการเดินทางบ่ครับหรือว่า ตึกอาคารต่างๆเนาะครับพี่น้องบวกกับอ่าค่ารถครับน้องมันคือครับก็คือบอลโนเดินทางมา ยี่สิบเจ็ด บาทนะครับเนาะจากรังสิตมาลงอยู่ในอนุสาวรีย์ชัยครับก็ถือว่าสะดวกสบายแล้วกับบ้านเพื่อนพี่น้องเนาะการสร้างการสาสกายบงสกายบล็อกเห็นกันเลยครับว่ามันยิ่งใหญ่อลังการครับเนาะ กาซีประมาณนี้ครับพี่น้องเนาะบรรยากาศทางด้านหลังเห็นบ่ครับ ความศรีวิไลความเจริญเนาะ สำหรับคลิปนี้พี่นี่ขอลาตัวไปก่อนครับพี่น้องเนาะพบกันใหม่ในโอกาสหน้าอ่ามาเบิ่งกันเนาะว่าสิมีไผแน่ครับพี่น้องมาเฮ็ดคลิปกันมื้อนี้ก็รอติดตามตอนต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนครับพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็ อ่าเบิ่งโฆษณาให้นะครับเนาะเพื่อเป็นรายได้ครับเนาะสำหรับคลิปนี้พี่นี้สบายดีสวัสดีครับบ๊ายบาย